สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนะสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับรอบเช้าๆนะครับผมมาอัปเดต Power Amp เข้าใหม่ให้กับพี่ๆน้าของเราได้รับชมกันนะครับผมตัวนี้ก็มีเป็น4 Channel นะครับผมเข้ามาอยู่ 2 ตัวนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับ คลาส TD Pro euro tech FP 10,000 Q นะครับมีเข้ามาเพิ่มเติม 2 แท่นนะครับผม ตัวนี้เป็นคลาส TD น้ำหนักเบานะครับเป็น4 Channel กำลังขับอยู่ที่ 1,300 วัตต์ ที่ 8 โอห์มนะครับ 2,100 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับต่อ1 Channel นะครับผมเป็น power 4 Channel นะเอาไปทำเป็นชุด 4x4 ได้นะครับผมตัวนี้ 18 นิ้ว Channel ละ 2 ใบได้นะครับ เอาไปขับ 18 นิ้ว Channel ละ 2 ใบได้นะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับผมคลาส TD เป็น4 Channel นะครับ Pro euro tech FP 10,000 Q ตัวนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มเติม อีกจำนวน 2 แท่นนะครับมาอัปเดตรีวิวเพิ่มเติมให้กับพี่ๆนะในรอบเช้านี้นะครับผม ใช้งานได้ปกติทั้ง 2 แท่นนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูด้วยนะครับผมตัวนี้ พาชมด้านหลังนิดนึงครับผม ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ สำหรับท่านที่กำลังหาสี channel เอาไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ Pro euro tech FP 10,000 Q นะครับส่วนราคาก็เปิดไว้ที่แท่นละ 11,500 บาทนะครับผมแท่นละ 11,500 บาทนะมีอยู่ 2 แท่นนะ เลือกได้เลยนะครับผมมีอยู่ 2 แท่นซ้ายหรือขวาดีนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม 18 นิ้ว channel ละ 2 ใบนะครับ FP 10,000 Q 1,300 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 2,100 วัตต์ที่ 4 โอห์มต่อ1 channel นะครับ ตัวนี้ก็ขับ 18 นิ้ว 1,200 วัตต์นี้ได้สบายนะครับ 18 นิ้ว 1,200 วัตต์โครงหล่อโครงปั๊มขับได้หมดนะครับทำเป็นชุด 4x4 power ตัวเดียวก็ได้นะ หรือจะไปทำขับกลางแหลมอย่างเดียวก็ได้ขับเบสอย่างเดียวก็ได้นะแล้วแต่พี่ๆนาเลยนะครับตามกำลังขับนะครับผมเดี๋ยวไปลองทดสอบดูนะครับใช้งานได้ปกติไหมนะครับทั้ง2 channel เลยนะ ราคาแท่นละ 11,500 บาทนะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แท่นที่1นะครับผม channel A Channel B channel ที่2ครับ
โอ้โหเฮ้ยเด็กเยอะ ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ
AB ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวไปดูที่ Channel 3 กับ Channel ที่4นะครับChannel ที่3นะครับผม Channel 4
ไม่ว่างหรอกนะหากน้องเต็มใจ เจ้าเห็นเป็นไง
ใช้งานได้นะครับผม Channel D Channel ที่4ครับ
อง อายุน้องเพียง 24 ส่วนตัวพี่นั้น 42 รักจึงหวัง
ใช้งานได้ปกติครับผมแท่นแรกเดี๋ยวมาต่อกันที่แท่นที่2นะครับ channel A
มีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าเมาเมาแล้วกับฟอนโยย้อนใส่ลายพินลายแคน
Channel B channel ที่2ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่เราลุกขึ้นมามวนมาก่อนเด้อ โอ้ยนอนเอ้ยเสียงคนห้องหัวเซลกันมวนเสียงคน
โอเคครับผมใช้งานได้ปกติครับผมเดี๋ยวมาดูที่ channel ที่ 3 แล้วก็ที่ 4 นะครับ 3 นะครับผม channel C
เมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักเธอเลยพี่เสีย
Channel D channel ที่ 4 ครับ
ความเชย ตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำสุดจาบันเมื่อเห็นเขานั้นผูกคอทอง โอ้น้องแฟนคงสุดแสนดูดดื่มรู้ไหมน้องว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืม
โอเคครับผมใช้งานได้ปกติทั้ง 2 แท่นนะครับผมตัวนี้ พี่ๆนานาท่านใดหาใช้งานนะครับผม FP 10,000 Q Pro euro tech นะครับรอบเช้าๆนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกจำนวน 2 แท่นนะครับผมแท่นละ 11,500 บาทนะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมใช้งานได้ปกติพี่ๆนานาท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ็น STudio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ